โลกการเงินใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยมีเทคโนโลยี BLOCKCHAIN เป็นพื้นฐาน มี CRYPTOCURRENCY ต่างๆ อยู่ในนั้น และอาจจะมี DeFi เป็นรูปแบบโมเดลทางธุรกิจใหม่ๆ ที่เป็นโลกการเงินในอนาคตจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ผมเคยพูดหลายๆครั้งแล้วว่าผมสนใจเทคโนโลยี BLOCKCHAIN มากๆ และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเทคโนโลยี BLOCKCHAIN นั้นจะเป็นพื้นฐานของหลายๆอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการเงิน คุณแคทที่วูดก็เห็นเช่นนั้นครับ ถึงแม้ว่านะครับหุ้น COINBASE เนี่ยไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในตลาดคริปโตของโลกด้วยซ้ำยังห่างไกลจาก Binance ซึ่ง Volume Trade เนี่ยต้องบอกว่าเทียบกันไม่ได้เลย แต่กลายเป็นว่ามีการประเมินมูลค่านะครับสูงถึง หนึ่งร้อย billion ก่อนที่จะเข้าตลาดหุ้นด้วยซ้ำนั่นแปลว่ามูลค่าสูงกว่าตลาดหุ้น NASDAQ และตลาดหุ้นที่มีการจดฟิวเจอร์ซื้อขาย bitcoin ซื้อขาย ETHEREUM ในปัจจุบันรวมกันเสียอีก เกิดอะไรขึ้นครับ ภาพหนึ่งนะครับที่ผมเห็นชัดเจนแล้วว่าผมบอกแล้วว่าผมสนใจการลงทุนใน DeFi มากๆ เพราะว่า DeFi เนี่ยเป็นโลกการเงินที่ใครก็ได้สามารถสร้างเงินขึ้นมาเอง มีโมเดลธุรกิจแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นมา และผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แคร์หรอกครับว่าเครื่องมือเนี่ยเป็น Centralized หรือ Decentralized จะมีใครควบคุมหรือไม่ควบคุม แต่เครื่องมือเหล่านั้นที่มีเทคโนโลยี BLOCKCHAIN อยู่เบื้องหลัง ส่งผลหรือสร้างประโยชน์อะไรได้มากกว่า คนถึงจะเข้าไปใช้ใน PLATFORM นั้นๆครับ แล้วก็ COINBASE เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ เรามารู้จักหุ้น COINBASE กันดีกว่า ต้องบอกนะครับว่าหุ้น COINBASE เนี่ยมีรายได้หลักนะครับมาจากค่าธรรมเนียมในการซื้อขายตลาดคริปโตแหละ และโดยส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ bitcoin และ ETHEREUM ด้วยซ้ำ และรายได้จากค่าธรรมเนียมการซื้อขาย bitcoin กับ ETHEREUM นะครับสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการเทรดทั้งหมด ซึ่งรายได้ค่าธรรมเนียมจากการเทรดนะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก PLATFORM อีก แต่ PLATFORM นี้นะครับหรือ COINBASE เนี่ยมีความพิเศษก็คือเขารับประกันว่าสินทรัพย์อะสามารถฝากกับเขาได้นะ สินทรัพย์ไม่หาย คุณตื่นมาแล้ว bitcoin ไม่หายถ้าอยู่กับเขา อันนี้ก็จะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งครับ รวมไปถึงการปล่อยกู้ยืมต่างๆ เหมือนกับตัวของ PLATFORM ต่างๆทั่วไปเลย อย่างเช่น Robinhood ที่เราซื้อขายหุ้นก็ไม่แตกต่างกัน แต่จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจครับ โดย CrypTOCURRENCY ส่วนใหญ่นะครับ หรือแม้แต่ BLOCKCHAIN เองเนี่ยจะชูความเป็น Decentralized หรือว่าไม่มีศูนย์กลาง แต่ไม่ว่าจะเป็น Binance เองที่เป็นเว็บเทรดอันดับหนึ่งต้องเรียกว่าของโลกเลยนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ แล้วก็ COINBASE เองเนี่ยกลับเป็น Centralized ก็คือมีคนเนี่ยสามารถเข้ามาควบคุมดูแลเก็บรักษาสินทรัพย์ของคนที่เข้ามาเทรดไว้ เป็นท่าทีที่ค่อนข้างจะขัดกับตัวของเทคโนโลยี BLOCKCHAIN ถูกไหมครับ เพราะว่าไร้ตัวกลางอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าผมเชื่อจริงๆว่าการที่เป็น Centralized หรือ Decentralized มีคนควบคุมหรือไม่มีคนควบคุมไม่ใช่นัยสำคัญ อย่างแรกเลยก็คือทำไมเนี่ยตัว Coinbase ที่เป็น Centralized แล้วเนี่ยหรือมีคนควบคุมถึงมีความสามารถเหนือกว่า PLATFORM อื่นๆก็อย่างที่บอกครับว่า จริงๆแล้วเงินส่วนใหญ่ในโลกนะครับยังอยู่ใน real sector หรือว่าโลกการเงินแบบดั้งเดิม การที่เราอยากจะให้สถาบันเข้ามาลงทุน อยากจะให้คนที่มีเงินเยอะๆเข้ามาเล่น เขาต้องการปิดความเสี่ยงบางอย่างครับ ยกตัวอย่างเช่นความเสี่ยงเชิงระบบของตัวเทคโนโลยี BLOCKCHAIN นะครับ ยิ่งตลาดเป็น Decentralized เงินอยู่ในตัวเลขของที่เราเรียกว่า wallet นะครับที่เป็นตัวแทนผ่านจากกระเป๋าตังเราหรือว่า account เราเนี่ยเข้าไปสู่ PLATFORM ต่างๆ ก่อนนอนนะครับเราดูโอ้โห มีอยู่สาม bitcoin สบายใจและอุ่นใจ แต่ถ้าตื่นมาแล้วกลายเป็นว่าอุ้ย bitcoin หาย มันเป็นการยากมากเลยครับที่เราจะเอา bitcoin คืน หรือเราจะสามารถเรียกร้องจากใครได้ เพราะว่าเป็น decentralized ไม่มีคนดูแลครับกลายเป็นว่าคนที่มีเงินลงทุนเยอะๆก็ไม่กล้าที่เอาเงินจำนวนมากเข้ามาลงทุน อาจจะลองนะ แต่เป็นจำนวนเงินที่เขากล้าเสี่ยงได้ ที่เขารู้สึกว่าเออถ้าเสียแล้วอะโอเค อันนี้คือจุดบอดอย่างใหญ่หลวงเลยครับของตัว Decentralized หรือว่า Exchange ต่างๆในตลาดคริปโต แต่พอเป็น Coinbase เขาบอกว่าเนี่ยเขารับประกันนะไม่พอเขาไปซื้อประกันภัยต่อ ถ้าเหรียญหายไม่ต้องกลัวเขามีเงินคืนให้แน่ๆ และเท่านั้นไม่พอครับหลายๆคนบอกนะโอ้โหเราจะเป็น Decentralized เราไม่ชอบรัฐบาลกลายเป็นว่าการที่ Coinbase เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกา นั่นแปลว่าเขายอมอยู่ใต้รัฐบาลนะครับอีกนัยยะหนึ่ง ซึ่งผมเห็นจริงๆว่า เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่า PLATFORM ไหนนะอยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐบาลเนี่ยหรืออำนาจของรัฐต่างๆ จะมีอนาคตไกลจะมีคนเข้าไปใช้ ไม่มีคนกำกับดูแลเล่นกันสนุกสนาน แต่ที่บอกแหละครับว่าพอเมื่อโตถึงระดับหนึ่งอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวของ regulator หรือว่าคนกำกับดูแลต้องเข้ามาอยู่ดี เพราะฉะนั้น potential เนี่ยใครมาก่อนได้ก่อนครับ แล้วการที่ Coinbase เข้าไปอยู่ใต้กลตแล้ว นั่นแปลว่าเขามีโอกาสนะครับที่จะทำงานกับบริษัทที่อยู่ใต้กลตเหมือนกัน แต่ต้องแลกกับเงื่อนไขต่างๆ มากมายครับ เขาสามารถเชื่อมต่อโลกแห่งความเป็นจริง หรือโลกการเงินดั้งเดิมเข้ากับคริปโตได้ อันนี้คือโอกาสที่ผมเห็นนะ ต้องบอกกันเลยครับว่าผมไม่ได้เชียร์หุ้น Coinbase นะครับ ถึงแม้ว่าหุ้น Coinbase เนี่ยมีรายได้เติบโตขึ้นมาก็จริง โอ้ปีที่แล้วนะครับรายได้อยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านเหรียญนะครับ แต่ยังขาดทุนอยู่ แต่ปีนี้นะครับรายได้กลับเติบโตขึ้นมาถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญ และสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลเลย แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าเกิดมาจากตัวของราคา CryptoCurrency ต่างๆ หรือว่าเหรียญต่างๆเนี่ย ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับความเสี่ยงก็คือถ้าเหรียญลงเนี่ย volume trade ก็จะลดลงถูกไหมครับ รวมไปถึงมูลค่าสินทรัพย์ที่ฝากอยู่ใน PLATFORM ก็จะลดลง อันนี้คือความเสี่ยง ดังนั้นการที่ตัวของคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยมีการสวิง แน่นอนครับย่อมจะทำให้ราคาหุ้นของ COINBASE เนี่ย สวิงมากขึ้นไปด้วย แต่ก็ต้องยอมรับจริงนะครับว่าความเสี่ยงของหุ้น COINBASE เนี่ยไม่น้อยเช่นกันนะครับ แต่นะครับข้อดีครับอย่างที่ผมบอกคือเขาเนี่ยจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเขากลายเป็น Infrastructure ของตลาดคริปโตอย่างถูกต้องตามกฎหมายของอเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือ value อย่างหนึ่งเลยครับ แล้วคนที่สนับสนุน COINBASE นะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราเปรียบเทียบ COINBASE เนี่ยเป็นการเงินแบบดั้งเดิมนะ การเงินแบบดั้งเดิมก็แยกเป็นอ่ะคนทำ transaction นะ อย่างเช่น Visa PayPal ก็เป็นมูลค่าหนึ่งและมูลค่ามหาศาลด้วย คนที่เป็น Exchange หรือคนที่เป็นตลาดก็มูลค่าหนึ่งก็มีค่ามหาศาลอีก และบริษัทที่เก็บ สินทรัพย์ต่างๆ ก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามหาศาลเช่นเดียวกัน แต่ว่าในโลกคริปโตนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บรักษา transaction ต่างๆ หรือแม้แต่ตัว PLATFORM เนี่ย เป็นอยู่ในบริษัทบริษัทเดียวกัน นั่นแปลว่าตัว COINBASE ไม่ใช่แค่ Exchange แต่เป็นบริการการเงินครบวงจร เมื่อเปรียบเทียบกับโลกทางการเงินดั้งเดิม เพราะฉะนั้นคุณจะเอามูลค่าการเงินดั้งเดิมมาเปรียบเทียบไม่ได้ มูลค่าหุ้นของ COINBASE หนึ่งร้อย billion เป็นมูลค่าที่เหมาะสมแล้ว และแนวโน้มในอนาคตนะครับ โลกของคริปโตเคอเรนซีจะมีการจดทะเบียนเป็นกองทุน อี ที เอฟ ต่างๆ ให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าเทรดได้ เท่านั้นไม่พอตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ามีตลาดฟิวเจอร์ของ bitcoin ฟิวเจอร์ของ ETHEREUM ไปแล้ว รวมไปถึงนะครับตลาดในโลก DeFi หรือ Exchange โลก DeFi เนี่ยเกิดขึ้นต่างๆมากมาย แนวโน้มการใช้งานแนวโน้มการเทรดของ ตัวเหรียญต่างๆจะเพิ่มมากขึ้น และนี่แหละว่าถ้าเหรียญทั่วไปได้รับความนิยมในโลกความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น โอกาสที่ราคาเหรียญก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าราคาเหรียญเพิ่มมากขึ้น ก็มีแนวโน้มที่ราคาหุ้น COINBASE ก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของราคา bitcoin และ ETHEREUM อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังอยู่ในรูปของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินสกุลที่เชื่อถือได้ และถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มเหลือเกินว่าราคา bitcoin และ ETHEREUM จะเพิ่มสูงขึ้นในเทอมของดอลลาร์สหรัฐ นั่นแปลว่าราคาหุ้นของ COINBASE ก็น่าจะมีการเติบโตในอนาคตเช่นเดียวกันครับ แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเคยบอกนะ ต้องศึกษาเพิ่มก่อนการลงทุนนะครับ เพราะว่า ข้อมูลที่ผมบอกให้อ่ะไม่เพียงพอ และผมก็คิดว่าหุ้น COINBASE เนี่ยแพงมากๆ แต่ประเด็นที่ผมจะชวนคุยก็คือ เห็นไหมครับจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะเอาเงินสถาบันมาลง เราจะเอาเงินของนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยมาลงนะครับ เราจำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อกับโลกการเงินแบบดั้งเดิม ยกตัวอย่างง่ายๆครับที่มีการเชื่อมต่อกันอย่างชัดเจนก็คือพวก stable coin ต่างๆ ที่เอา fiat currency ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที หรือ ยู เอส ดี ซี ต่างๆเนี่ยเอามา back นะครับทำให้มีปริมาณเงินมหาศาลสามารถเข้ามาลงทุนในโลกคริปโตเคอเรนซี เท่านั้นไม่พอครับ ถ้าเราพูดถึง DeFi เราพูดถึง ไอ ซี โอ สำหรับผมแล้วครับ มันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยที่อยู่ในโลกของการลงทุนที่มีพื้นฐานในเทคโนโลยี BLOCKCHAIN เนี่ยอยู่ข้างหลัง แล้วถ้า ไอ ซี โอ ออกมานะครับ ในมุมมองผม ไอ ซี โอ ไม่ได้เป็นแค่ออกเหรียญหรือออกหุ้นเท่านั้นนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย ไอ ซี โอ เป็นเรื่องใหญ่มาก ที่สามารถแปลงสินทรัพย์ที่ไม่มีสภาพคล่อง ให้กลายเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องได้ สามารถใช้ financial model หลาย ๆ อย่างทำให้สินทรัพย์บางอย่างแม้จะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถจับต้องได้นะครับ หรือแม้แต่ เอ็น เอฟ ที เนี่ยที่เราทราบกันอยู่แล้วเนี่ยการเป็นปลดล็อกมูลค่าสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับผู้เกี่ยวข้องจำนวนมหาศาล ซึ่งโลกการเงินแบบดั้งเดิมไม่สามารถทำได้เลยครับ มุมมองที่ผมอยากจะชวนเพื่อนๆลองหาหรือว่าลองมองต่อไปจากนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยนักธุรกิจหรือว่านักการเงินเนี่ยจะสามารถเอาเทคโนโลยี BLOCKCHAIN นะครับ รวมโลกการเงินแบบดั้งเดิม สินทรัพย์แบบดั้งเดิม มาผูกกับ CrypTOCURRENCY มาผูกกับ ไอ ซี โอ มาผูกกับ DeFi ได้อย่างไร และถ้าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าจะปลดล็อกความมั่งคั่งอีกมหาศาล และแน่นอนครับ เมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ ผมก็บอกได้เลยว่าใครที่เข้ามาก่อนย่อมจะฉวยโอกาสได้ก่อนครับ แล้วผมเนี่ยก็มีในเรื่องของสมัครสมาชิกด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเดือนเมษายนเนี่ยผมจะมีซูมกลุ่มปิดมาคุยเรื่อง DeFi กันแบบลึกๆ และเป็นความคิดเห็นและก็มุมมองส่วนตัวของผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยจะไม่มีการเผยแพร่ออกสู่สาธารณะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญเข้ามาคุยกันนะครับ มารู้จักกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที และตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn นะครับทุกวันอังคารสามทุ่มผมกับคุณคิม Property Life จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจการลงทุนรอบโลกให้ฟังนะครับ แล้วทุกวันพฤหัสนะครับสามทุ่มนะครับ ผมก็จะมีมาไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ในวันพฤหัสนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตซูมคุยกับสมาชิกนะครับ ก็เลยจะขาดไปบางอาทิตย์ไป เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะคุยกับผมทุกวันพฤหัสเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาเลยก็ได้ครับ ผมจะได้นำเงินเนี่ยไปลงทุนเพิ่มไปซื้อบทความดีๆมา เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็สร้างทีมเพื่อที่จะแปลบทความหรือว่าวิเคราะห์บทความให้ได้คมยิ่งขึ้น ให้ได้ประโยชน์มากสุดแก่เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังจนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ